บนโลกใบนี้เหล่ามวลมนุษยชาติต่างก็มีภาษาเป็นของตัวเองมากมาย แต่มีอยู่หนึ่งภาษาที่ได้รับการการันตีว่าไม่ว่าชนชาติไหนก็ต้องรู้จักภาษานี้อย่างแน่นอน นั่นก็คือภาษาดนตรี วันนี้รายการฟุตบอลพลัสสเตชันจะนำเสนอเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับดนตรีและฟุตบอล อย่างที่ทราบกันดีว่านักฟุตบอลหลายๆคนมักจะชอบฟังเพลง ไม่ว่าจะระหว่างการเดินทางหรือเวลาว่าง และหนึ่งในนั้นก็มีลิโอเนล เมสซี่ดาวเตะของบาร์เซโลนารวมอยู่ด้วย รู้หรือไม่ว่าก่อนที่เมสซี่จะลงสนามในทุกๆเกมนั้น เจ้าตัวจะฟังเพลงปลุกใจที่มีชื่อว่า Buesta BSO ซึ่งเป็นผลงานของกลุ่มศิลปินฮิปฮอปที่มีชื่อว่าเดลาโฮย่าก่อนทุกๆ ครั้ง โดยเพลงนี้ยังเป็นผลงานของค่ายเพลงที่มีชื่อว่าวาเฮนมาคิน และถ้าหากดูกันอย่างผิวเผินแล้วค่ายเพลงค่ายนี้ก็เป็นเพียงค่ายเพลงฮิปฮอปธรรมดาทั่วๆไป แต่หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้ว่าเจ้าของค่ายเพลงนี้คือใคร เขาคนนั้นก็คือโคเซ่มานูเอล ปินโต ผู้รักษาประตูมือสองของบาร์เซโลนาผู้ที่หลงใหลในดนตรีฮิปฮอปนั่นเอง โดยปินโตยังทำหน้าที่เป็น produce และนักแต่งเพลงในค่ายนี้ด้วย นอกจากนี้ซิงเกิลนี้ยังได้ศิลปินฮิปฮอปชาวฝรั่งเศสที่มีชื่อว่าโซปราโนมา featuring ให้อีกด้วย แถมเพื่อนร่วมทีมอย่างกาเลสปุโยและอันเดรสอิเนตายังช่วยเป็นป๋าดันโปรโมทผ่าน Facebook และ Twitter ให้ด้วย เพลงนี้ถูกโพสต์ลง YouTube เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2010 จนถึงณปัจจุบันมีผู้ชมไปแล้วกว่า 400,000 คน และเท่านั้นยังไม่พอเมื่อปล่อยซิงเกิลใหม่ๆออกมา ก็ยังเคยขึ้นไปถึงอันดับ 6 ของ MTV Rap อีกด้วย โดยเนื้อหาเพลงนี้จะเป็นแนวเพลงปลุกใจนั่นเอง และนี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ดาวยิงร่างเล็กรายนี้โชว์ฟอร์มได้ดีเหลือเกินในฤดูกาลนี้ และนี่คือเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในอาทิตย์นี้สำหรับฟุตบอลพาสเตชันวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Ríes o lloras, la vida tiene sus bandas sonoras. Siéntelo.